เออ
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงข้าวสองจาน ก็ให้เป็นพิเศษเลย ไข่ดาวด้วยอ่ะ
ไข่ดาว <laughs> สู้ สู้เพื่อไข่ดาว โอ้ย โต๊ะมันต้องได้ฝังดิน
คนเลยเนี่ยแรงคนเดียว
นี่ โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะ เอามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะกะเปิดภาพขึ้นมาก็อยู่เฮือนคือเก่ามื้อนี้ โดยเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปลง อ่าช่องเนาะพี่น้องกะมื้อนี้ทางสาวมุกดากะสิ ถ่ายคลิปถ่ายทำพาพี่พาน้องไปเบิ่ง อ่าตอนนี้กะทางไอ้ฮักเนาะหรือว่าเพิ่นเดินทางมาจากฝั่งไทยแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังบ่ทันได้กลับเทื่อเพราะว่าเพิ่นจะมาเฮ็ดอ่ากงคลอด ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะกะเมื่อวานนี้กะเพิ่นต่อน้ำหรือว่าเฮ็ดแท็งน้ำพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมนำกันแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดินทางมาแต่ไทยเพื่อมาเฮ็ดสิ่งนี้ให้สาวมุกดาเนาะก็โอ้ดีมุกดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเนาะที่อ้ายเพิ่นก็สุดซอยแล้วก็ support ทุกสิ่งอย่างแล้วก็ ซอยสู้ หรือว่ามาด้วยตัวเองเลยเนาะพี่น้องก็ทางสาวมุกดาก็โอ้ดีใจหลายพี่น้องเนาะ ซาบซึ้งหลายพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นก็เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางโรงเรียนเฮาก่อนเนาะมื้อนี้ก็ น่าจะ ลง ไปเบิ่งนะเพิ่นสิประกอบอุปกรณ์บ่หรือจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นต่อน้ำขึ้นแท่งเมื่อวานนี้ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เนาะพี่น้อง หากะต่อแล้วแต่ ในอันนี้ หากะต่อแล้วแต่ในตัวบ้านตัวหยังพี่น้องแต่ว่า ทางพุ่น น่าจะยังบ่ทันต่อเนาะ นี่คือเดินท่อเข้าเมื่อวานนี้ แล้วเรียบร้อย ยังเหลือแต่ทางลุ่ม อืม อันนี้เพิ่นใส่ท่อบ่ ไปเดี๋ยวลงไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ลุ่ม นี่คือ ต่อลงมา เรียบร้อยเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้เอาเข้าลงเรือนเทื่อทุกคนเลย เพราะมันต้องได้ใช้อุปกรณ์เจาะ วานนี้ยังกลุ่มอยู่นำเพื่อนอยู่เนาะเพราะว่า บ้านสามมุกดาเพราะว่ามันต้องใช้ในโถส้วมแน่แล้วก็ หลายอย่างเนาะ โอ้ยทางง่ายเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
น้ำเงินขีดเลย ก็ต้องรอครับ
นี่เพิ่นซื้อเหล็กมามื้อเช้านี้ โอ้สบายดีจ้าอ้ายเออสบายดีโอ้ยเป็นจั่งใดมานอนบ้านคืนแรกนอนหลับดีอยู่บ่
สบายดีครับ ฟังไม่รู้เรื่องเลย อธิบายก่อน
นอนหลับดีไหมมานอนบ้านคืนแรก
อ๋อนอนหลับดีครับเย็นสบายอากาศดีสุดยอดเลย
โอ้ โอ้ย <laughs> เลย
หนาวเลย
หนาวบ่
หนาวครับ
อืมเพราะว่าตกมาตอนเย็นเมื่อวานนี้บรรยากาศลมๆเนาะเมื่อวานนี้
เย็น อากาศดีมาก
คือ ทางอ้ายเพิ่นนี่ให้เพิ่นมานอนเรือนสาวมุกดาเนาะพี่น้องก็คือปกติก็ ส่วนหลายจะนอนที่พักหรือว่าโรงแรมเนาะแต่ว่านี่ทางสาวมุกดาไปแจ้งในบ้านหรือว่า ไปขอเพิ่นไว้ก็เพิ่นก็บ่มีปัญหาหยังเนาะก็ให้ทางอ้ายเพิ่นเดินทางเข้ามาแล้วก็มานอนพักที่บ้านสาวมุกดาเลย อืม อันนี้คือเครื่องหยังอะพี่
เครื่องดัดแป๊บ
ดัดแป๊บ
รอไฟก่อนไฟยังไม่มา
อืม อันนี้คือเพิ่นสิมา รัดเหล็ก ตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คืออ่าเหล็กตัวนี้เราจะใช้เป็นเหล็กกลมมาเลยแม่นบ่พี่
ครับ
อ๋อใส่กลมมาเลย กงคอดพี่น้องเอ้ย ทั้งเบิดก็สิอยู่ประมาณห้าซองอ่าห้ากง มันต้องเอาขนาดกว้างประมาณใดอะพี่ต่อกงอะ
กว้างเฉพาะแม่มันประมาณ แล้วแต่จริงๆมันไอ้ข้างหน้าที่เราห้าสิบ
อืม
แต่ว่าเราให้ขยับขยับได้จะใส่แบบขยับได้ถ้าแม่ใหญ่ก็ขยายออก คือฝั่งหนึ่งจะไม่ตายตัวตายตัวฝั่งนึง
อืม
จริงๆไม่ต้องทำแบบนี้ลูกเล่นก็ได้พี่
อ๋อ
ถ้าแม่เล็กไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ต้องมีแบบขาทางขาแล้วทำแบบตรงๆง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะ
ต้องมีขาทางหาอะไรด้วย
ใช่เพราะว่าถ้าตรงๆนำแม่หมูจะทับลูก มันจะเหยียดแข้งเหยียดขาลำบากแล้วหมูจะแม่จะทับลูก
อืม แต่
ซอง
แต่คือโต๊ะนี่ได้ได้อยู่บ่พี่โต๊ะโต๊ะที่จะใช้นี่
ซองคลอดเหรอ ใช้ได้ตัวนี้
ได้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 แข็งอยู่
ได้อยู่บ่ อ๋อเพราะว่าเอามาจากเรือนสาวมุกดาพี่น้องเนาะเป็นโต๊ะของตุพ่อเพิ่น อืม โอ้หากระโตลงมาเท่านี้ยังบ่ทันได้แล้วซ้ำ ตอนนี้คือรอไฟไฟยังบ่ทัน ไฟยังบ่ทันมา
น้ำดูดอ่ะ
อืม
ใช่ไหมพี่ แต่บ้านนอกเขาน้ำแรงมันจะใช้ปั๊มตัวเล็กน้ำแรง
ทางบ่ท่า
ปั๊ม
แต่ถังมันเตี้ยที่ต้องใช้เพราะถังมันเตี้ย
ถ้าถังเตี้ยต้องใช้ต้องใช้ปั๊มออโต้
แรงดันมันน้อย
โอ้เดี๋ยวอันนั้นเด้อ เดี๋ยวอันไปซื้อน้ำแข็งแล้วก็ใส่กระติกใส่น้ำลงมาพี่ โอ้
อายผมไม่ลงโซเชียลเวลา
เฮ็ดนำบ่ได้เลยนี่
ไป
อันนี้คืออุปกรณ์เพิ่นขนลงมาเบิดแล้วแม่นบ่ อืม อ่ะสบายดีเด้อทางมาถาเด้อ เลย
รู้หรอกเลย
อืม
แม่เ
ถามถามอ้ายดูอัน อ้ายอ้าย อันอ้ายอยู่กรุงเทพแม่นบ่
ครับ
แล้วแผ่นดินไหวแล้วใกล้ใกล้บ้านพี่บ่
ไม่ไกลครับ
ไกลอยู่แม่นบ่
ครับ
โอ้ห่างกันประมาณจัก
ผมผมอยู่สิงห์บุรี ผมไม่ได้อยู่กรุงเทพ
อ๋อเหรอเออแต่อ้ายนี่คือคือไกลอยู่แม่นบ่
บอกว่า ไกลอยู่
อ๋อ
พี่เขาไกลเป็นร้อยโลแรกบอกพี่ร้อยโลร้อยกว่าโลเนี่ยพี่
โอ้ไป
เราไกลจากกรุงเทพ สองร้อยห้าสิบโล
อืม
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ไกลจากกรุงเทพ แปดร้อยโล
อืม
สบาย
แผ่นดินไหวทางโน้นหนาวทุกคนทางนี้เลย
สบาย <laughs>
เราอยู่นี่เรามีแต่คนโทรหาเลย
อืมเป็นห่วง
เป็นห่วงนึกว่าเรามีแบบว่า
แผ่นดินไหวคือกันบ่
แผ่นดินไหวที่ไหนได้เราไม่มีอะไรเลยที่นู่นก็แผ่นดินไหวกันที่นี่เราไม่มีเลย
อ๋อก็คือ
มีมีมีแต่ใจไหว
ใจไว
ใจไหวไหววิววิว
ไหวไปหาไผล่ะ <laughs> หรือว่าหาสาวเปิดใจวะ
ไม่มีสาวแถวแถวนี้มายังไม่เคยเจอสาวเลยเลย
เดี๋ยว ไปวะ
มีสาวสาวป่ะ
มี
ไม่มีเลย
บ่
ไปกับพี่ถานี่ไม่มีเลย
อ๋อเหรอ
พี่ถาไม่พาไปดูสาวเลย
โอ้จะไปไหมล่ะเดี๋ยวให้ถาพาไป <laughs> ให้สาวเปิดใจเยอะแยะ
สาวเปิดใจ
<laughs> พี่เคยดูคลิปไหมคลิปสาวเปิดใจอ่ะอ๋อบ่เคยเนาะแล้วไปว่าจากมือเดี๋ยวสิพาไป
ไม่เคยดูคลิปเลย ไม่เคยดูคลิปเลยอย่างคลิปอย่างที่พวกพี่ลงเนี่ย
ยังยังไม่เสร็จนะครับ
พี่พี่อาจให้ดูนะว่า
อ่า อ๋อ
ดูคลิปพี่ถาเมื่อก่อนเขาคุยเออ
อืม คือ ปกติมุกไปสายบุญแล้วมาถ่ายทำตัวเองยอดวิวเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> ถ้าไปถ่ายไอเนี่ยคือถ้าเราไม่ค่อยทำสายนี้มันก็ยอดวิวมันก็ไม่เท่าไหร่อะพี่ คือไปสายไหนคนก็จะติดตามประเภทแบบนั้นน่ะคือเราพอเรามาทำแบบนี้ก็
อย่างอย่างพี่ถาคนติดตามเยอะไหม
ไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณหมื่นกว่า
หมื่นกว่าคน
แต่วิวก็งั้นแหละพี่ <laughs> ไม่เท่าไหร่
แล้วพี่เนี่ยอย่างเราทำบ้างได้ไหมอยู่เมืองไทยอ่ะ
ไม่มีใครห้าม
ได้
ไปทำยูทูบเบอร์ไปทำชีวิตยูทูบเบอร์เป็นชีวิตพี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียนที่ไทยอย่างเงี้ยได้ไหม
ชีวิตใคร
ได้
ก็เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาทำอย่างเงี้ยถ่ายพี่ถ่ายอย่างเงี้ยแล้วมี
อ่า
ก็ได้ไม่มีใครห้าม
คนมาดูไหม มีคนมาดูเราไหม
ประเทศไทยก็มี
เอาเหรอ
<laughs> ถ่ายได้
เออดังดัง
ไม่แล้วมีคนดู
ดังๆก็มีแต่เองไม่รู้ว่ายูทูบเบอร์ไทยดังๆมีใครบ้าง
ไม่รู้เลยเราเข้าไปเนี้ยสมมติเราเข้าไปช่อง
อืม
YouTube ใช่ป่ะเราก็จะไปดูพวกมวยบอลเราไม่รู้เรื่องเลยว่าต้องอะไรยังไงไม่ไม่ไม่รู้
อ๋อ <laughs> เคยเบิ่ง
เออ ก็เมื่อวานจะถามพี่ถาอยู่เลยว่า
อ๋อเหรอ
จะเข้าไปดูของพี่อ่ะ
จ้ะ
ดูดูยังไง
ก็พิมพ์ชื่อเข้าไป
อ๋อ
ไม่
ก็พี่เข้าไปช่อง YouTube ปกติเวลาพี่จะค้นดูอะไรมันก็มีคำค้นหาใช่ไหมพี่ก็พิมพ์ช่องมุกเข้าไปก็
อ่ะผมว่า ผมพี่พี่อย่างมันเราไม่รู้จักกันใช่ป่ะ
จะ
มุกดายูทูบเบอร์อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ มันก็จะมี
ชื่อช่องเขานะ
ชื่อช่องของมุกอย่างมุกนี่ก็จะตั้งเป็นมุกดาวันสาวลาวแล้วก็อย่างไอ้ถานี่ก็สิเป็นแบบบ่าวถาบ้านเฮาจังซี่นะ
อ๋อมีชื่อ
ก็ชื่อชื่อช่องแต่
อ่ะแล้วถ้าเราไม่มีไม่รู้จักชื่อเราจะเข้าไปดูกันยังไง
ก็บ่เห็น
สมมติเราไม่รู้จักชื่ออย่างผมไม่รู้จักชื่ออย่างเงี้ยก็ไปดูพิธาไม่ได้นะ
บ่ได้ <laughs> ต้องรู้จักชื่ออย่างเดียว อ่า
ใหญ่เยอะหนึ่งตัวมันใหญ่เยอะ
แล้วสวะหัวสว่านตัวนั้นน่ะบ่เห็นบ่พี่
ร้านยาก โอ้ ใส่ปูนได้ไหม หัวเจาะปูนเจาะได้ไหม
ไม่ได้มันจะไม่ได้
เนี่ยมันเยอะเลยเห็นไหมเนี่ย เอาควานเยอะแล้วลอกสว่านเราไม่มีเรามีเล็ก
บ่ต้องได้คั่วนะบ่ ก็ทางอ้ายเพิ่น วัดขนาด
เดี๋ยวลองดู
พื้นที่
ใหญ่ๆ
ของมันเลย
ป้าดุนปากเป่า <laughs> ลมบ่ล่ะ อ๋อได้อยู่ จำเทิง
ลงมาเลย
ของไผ
ได้ปะ
อันนี้จะเป็นเครื่องรัดรัดเหล็กหรือว่ารัดแป๊บ สมุกดาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
ไปสี่ตัวพอ สี่ตัวพอ
สี่สี่ตัวครับ
อืมไม่ได้ไหน
มันมีเลยมันก็ไป
ไม่มีเลยอ่ะ มันแน่นอย่างเดียวพอ
ตัวซอยไม่ไปเท่าเขาได้
แจกเบอร์สิบสี่
ว่าไงมูลพระเท้าอ่ะ
ฮะ
มูลพระเท้าอ่ะ
มูลพะเทา
ลูกเตะมาสิบท่อเลย
อ่ะมาต่อยอดต่อยาวให้อันนั้นเด้อเนาะ
ไม่รู้ เรื่องเด้อ
อืมหนักแฮงบ่หนักแฮงบ่ลงไปหามวาน
ถามพี่ว่า
สามคนขึ้นบ่
สามคนหารุ่นเอวคดไปแล้วเต้
บ่อ้อไม่หยังเธอคือจะ
ไม่แดงนี่นี่น่ะ
บ่
เพราะ
คือว่าแล้วข้อยก็บ่ค่อยได้สังเกตเบิ่งอันว่าอันนั้นเพิ่นจักเทื่อเนาะ
สรุปตามไหมชัวร์
ได้ครับ
ตามเหรอ ตามปะ
ทำได้แล้ว ตาตามีปากกาไหม
เฮ้ยเอาลงมาแล้ว
แม่
ปากกา
แบบยังไงตาม่ปะ
แน
น้ำทงกับเตอร์เตอร์ลงมือนะ
น็อตมันตามปะ
ไม่ไม่ปากกาธรรมดาปากกาธรรมดาก็ได้มีไหม
เอาเอา
นั่น
ปากกาใคร
บ่มี
เออสิเพชรเนาะ เอ็มซีเพชร
มีอยู่เพิ่น
น้องจับมาเร็ว
ปากกาอยู่บ้านกับมันมันบ่ออกอะนะ
นี่นะพี่พี่มีอยู่ครับพี่
เอ้ยเนาะ <laughs>
อันนี้ก็
อันนี้อ้ายเพิ่นจะ
ตามเหรอพี่สา
วัดแทกขนาดเนาะ
ตามไหม
ทางเบิดน่ะ
ทางนี้ครับ
น่าจะเป็นหาซองเนาะทุกคนหมูหาแม่ หาซองหาแม่
หกสิบดีกว่าเนาะห้าสิบมันแคบไปว่ะ
ขนาดกว้างของแม่บ่พี่
อ่าข้างหน้ามันอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ข้างหน้ามันข้างข้างหลังไม่ข้างหลังมันขยับได้
อ๋อ
ถ้าห้าสิบมันน่าเกลียดเกินอ่ะ
หกสิบเลยเหรอพี่
อ่าหกสิบ
อืม
หกสิบเมตรแปดสิบ
นี่ทั้งสามมุกดาบ่ฮู้เลยเนาะพี่น้องเพอแต่อ้ายเพิ่น คิดแบบออกมาให้
เกียร์ผมใช้อยู่
เอาเมื่อเอา
ตัวหัว อ๋อนั่น
จะเข้าออกมาแล้ว มันจะตัวที่เฮ็ดมันออกมา ไปเตอร์
เพราะว่าเครื่อง เครื่องมือนี่คืออ่า
บ่มีกระเดื่องตัวนี้
อ๋อจะทำกรงไปนี่เลยบ่พี่
ครับพี่น้องเวลานอนเขาจะนอนลงเลยและและกับเป็นกรงคลอดที่ขยับบ่ได้กับตัวที่ทางใต้แล้วก็ จาก หนึ่งนี่ครับพี่น้องขยับได้ครับกันพี่น้องคล้ายๆกับบ้านเฮาทางอาหารก็ได้
เดี๋ยวเราจะแปลงเอา
แบบนี้ อืม
โอ้ใส่ก็ได้วะ
โอเค
หรือบอกอันนี้ใส่ก่อน
ไม่ยาก
บ่ยากว่ะ
ไม่ยาก
หมกเบิ่งคือมาลองตองแต่ง
นะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลดลดลดไป
อ๋อ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค
มาลุ้นนำกัน
ไม่ มีใคร
มันก็มีมันก็อยู่
สาระ ไอ้นี่พี่จะเอายาว เมตรแปดอ่ะ นี่
ตัวนี้บ่พี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอันเนี้ย ไอเนี้ยคือ ปอกแขนเลยได้ เนี่ยพี่เอาไอ้ท้ายท้ายท้ายไปถึงไอ้เนี่ยเมตรแปดสิบ อ่าข้างหน้าข้างหน้านี่จะเป็นไอ้นี่ ที่พี่ขีดไว้อ่ะอันนี้จะเป็นที่เราจะก่อบล็อกรางอาหารเขา
อ๋อ
อืม ยับ
ก็เป็นเป็นสองเมตรนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวที่พี่จะดัดพี่จะลงนี่เลยลงนี่ลงนี่ไอ้ตัวนี้ก็จะเด็กโค้งลงมาไปอ้อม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 ที่เราจะก่อรางอาหารอีกทีนึง
อ๋อ
พอไหมแค่นี้
อืม
โอเคเลย
ตัวมันอยู่เมตรแปดสิบคงไม่ยาวถึงนี้ละมั้ง
ครับ
อืม
เมตรแปดสิบก็
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อันนี้ถ้ารวมนี่มันสองเมตร
อ๋อโอเคพี่
อ่าสองเมตรสอง
ทางทางบ่จ่อเพิ่นบ่
ได้แล้วพี่
แล้วพี่ไว้เท่าไหร่ยี่สิบหรือสามสิบอ่ะ
เอามาโปะอันมาโปะแล้วเอามาไหนก็
สามสิบสามสิบป่ะ ครับ
ครับพี่
สามสิบใช่ไหมจากจุดมาจุดที่สองสามสิบใช่ป่ะ พี่คิดอาจจะสามสิบน้องพี่ไปวัดบล็อกมา
ครับสองเอสครับพี่
เออนั่นแหละสามสิบสามสิบอ่าโอเคประมาณสองสองเมตรสองเมตรสิบ
แต่ว่า
สองเมตร
อืม
ที่ว่าหักยังมองให้เอามันมันจ่อเกินไปปะเนาะ
อะไรเจ้า
ตอนที่พอหักแล้วว่านะว่ามัน
เจาะหน่อย
เอาว่ามันตึงตึงครับ
ครับเนี่ยเนี่ยแบบไม่ให้เห็นไหมจะล็อกล็อกแป๊บอย่างเงี้ย แล้วเราหมุนไปก็จะไปนู่น
อืมแล้วนี่ต้องขันให้ตึงยันใช่ปะ
อ่าเรามันต้องเราเราต้องดูขนาดเราไง
ไหนพี่ลองสักอันดิ ลองไม่เอาถ้าให้โต๊ะตรงก่อนวะติดโต๊ะให้ตรงกันวะงงเลยตรงนี้
โอ้ย
นี่ลดลดกันหน่อยเลยเวลาดึงก็อย่างนี้ใช่ไหม ให้โต๊ะตรงนั้น
พอแล้วพอแล้ว
เออเอาก่อนเอาก่อน
ดันดันตรงนู้นหน่อยโต๊ะ
เอาก่อน
แต่ทำทำตอนละ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำตอนละเดียว
หาไมค์ก่อน ตัดสายไฟสายไฟ
อ่ะลูกพี่ลองดิลองดิ อ่าเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้จะได้ใส่
อ่าหมุนเข้ามาล็อกเลยฮะหมุนเข้ามาล็อกเลย
อ๋อ
ตัวนี้จะได้ใส่
อ่าอันนี้คือเขาจะล็อกเหล็กเขา อ่า
แล้วตัวเนี้ย
ตอนนี้เราก็ดันเข้ามา ดันล็อกเหล็กให้มันอยู่ตรงๆ
ถังสองลิตรได้ไหมนะ เวลานั่นที่จะมันลงไปคนจับวางได้
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่พี่ลองเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะมันจะต้องตัดไม่ใช่เอายาวอย่างนี้ นี่ลองลองทำท่าดูเฉย ตัวนี้คือล็อกตายเลยลูกพี่หมุนเข้าเลยหมุนเข้ามาเลยเออแล้วก็ล็อกเลย
พี่ตัวนี้ต้องใส่แล้วก็
มาเอมันจะได้ไม่ดิ้น
ใส่บ่ได้นะ
ใส่ไม่ได้แล้วใส่ตัวเดียวเนี่ย
ใส่ตัวเดียวได้บ่พี่
ใส่ลองก่อนเดี๋ยวใช้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ ใส่ไม่ได้แล้ว
นั่นคือหยัง
ไม่เวลาเราตั้งตั้งฉากไงเราดัดเก้าสิบไง
อ๋อ
เอาถ้าลองทำท่าดิ อย่าอย่าเพิ่งหักนะเพราะยังเดี๋ยวจะเสียเหล็ก
ก็พี่
ก็ลองตัดเลยที่จะเอาแค่ไหนก็ลองเหล็กตัวจริงตัดเลยเล่นลองงอเลย นี่ลองไม่ได้ลองก็งอแล้วเนี่ย เอาออกเถอะเอาออกก่อน ขายออกหน่อยหนึ่ง แล้วพี่เอาเหล็กตัวจริงเลย
อันนี้ไม่เป็นไรครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยลองเนี่ย
เดี๋ยวเอาแต่ตัวนี้เอาเอาแค่อันนี้ออก
เดี๋ยวโต๊ะไฟดีกว่าโต๊ะไฟด้วย
ตัวไปไหม
ได้ต้องเหยียบให้ดันโต๊ะ หนาหนาอยู่เลย
อ่าโอโอเคมา
เอาตัวจริงเลย
เอาลงตัวจริงได้บ่
ขายเลยขายเลยพี่ไป อ่าปากกาผมวางไว้ไหนวะ
คน ใส่ตัวก็ได้ด้วย
ใช่เม็ดนะโอ้ยคุณหลุดหมดอ่ะ
หกสิบ
เก็บใหม่เด้อพี่
โอ้ยอย่าว่าโทั่วมาไกลเด้นี่มันมีอยู่อันเดียว
เงิน โอ้
อ่า
คือแนมคือแนมบ่เห็นอ่ะ
อ่าเดี๋ยวช่วยกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะบอก ไอ้เตอร์พี่ต้องการอย่างเงี้ย
ฮะ
กระดาษให้เป็นรูปเนี้ย
ยาว
อ่าให้สูงเนี่ยหกสิบ
สูงหกสิบ
อ่า
แล้วยาวเลยค่ะลงลงลงยาว
ยาวยาวยาวพี่ตัดไปแล้วยาวเท่าไหร่เท่ามันยาวแต่ให้ได้ฉากเนี่ยสูงนี่หกสิบแล้วก็ยาวยาวพี่วัดไปแล้วเมตรแปดสิบ
หกสิบ อืม
เรารู้ว่าเราเราจะดัดดัดได้ตามที่เราตั้งไว้ไหมให้มันสูงหกสิบอ่ะ
ใช่ป่ะ เมตรหกสิบ เออหกสิบอ่ะ เอาเลย รถตัวนี้บอกขยับกันนะตัวนี้มันได้นะ หกสิบไปเลยได้
ลองครั้งแรกทุกคนเนาะ
เอาลองรัดมึงบัตรนะหกสิบ
เดี๋ยวล็อกก่อนอันนี้ล็อกตัวนั้นล็อกตาเลยขาล็อกตาเลย ถ้าได้เราก็จะได้ยิงเลย
ผมก็บ่เคยรัดคือกันนะครับลองเบิ่งกันอ่า
นะ
ลองเบิ่ง ผมก็บ่เคยดัดเหล็ก
ไม่ยากนะ
ขามันเคยดัดต่อสปริงอันนั้นแบบดัดอันไปนะได้อยู่
มันจะไม่บัดไม่ได้หรอกดันมาเลย
อ่ะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
เหยียบไว้
ค่อยๆดัดค่อยๆเด้อดัด
เรื่องกัน
ใช้แรง
เหล็กมันตามมาปะหรือว่าไม่เกี่ยว
ตามไหมตามตาม
ตามมาตามแน่แหละ
มันไหลมันเป็นตัว
ไม่ไม่เหล็กตัวนี้ตามนะ
เหล็กตาม
ตามตามมันตุ้มันตุ้
ตามแน่แหละ
ตามตามล็อกให้แน่น
รอแกล็อก
อ่าค้อนเอาไม้เอาไม้เอาไม้มาเอาไม้เคาะ
หรือว่าต้องขุดขุมฝังอันโตบ่ เบิ่งโตคืออยากไปไป
เอาด้ามเอาด้ามค้อนถ้าเหล็กมันจะนี่เอาล็อกเคาะล็อก เออประแจก็ได้ประแจก็ได้ ประแจล็อกอ่าลองดูตามไหม
จะได้จะได้หกสิบ ลองเบิ่ง
อ่าลองดูมันจะตามไหม
ผมก็บ่เคยดัดคือกันนะอ่าลองเบิ่ง
นี่ไม่ต่างคนต่างไม่เคยแหละมันต้องลอง
ตัวไหล
ตามว่ะ
มันตามใช่ไหมเนี่ย
เออ
มันไม่งอเพราะว่าที่มันไม่งอเพราะนี่มันตามมานี่ใช่ไหม
อ่า
ถูกต้องไหม
ใช่
เดี๋ยวก็แน่นนะ
เดี๋ยวเราหันไหม
เอาลองเบิ่งมันบ่ไหลอ่ะ อ่ะ เล็กหนาเนี่ย
โอ้
ดูตัวสิ
ค่อยๆงัด
ไม่ได้พี่ต้องดันนี้ตัวพี่อ่ะ ตีนยันไว้อ่าอ่านี่ดัน
ได้ไหมมันตามไหมล่ะ
เดี๋ยวเอา
เนี่ย
อ่ะ ค่อยๆพอดีพอดีเออไปแล้ว ทีละหน่อยมีโค้งแล้วโค้งเลย โค้งมันดิ้นเนาะ ไปลูกพี่ค่อยๆ
ตาม
เออ
ตามอ่ะ
ตามไหม
ตาม
นิดนึงนิดนึงไม่เป็นไรลองไปก่อน
ลองกัน
ป้าสู่ชีวิตแห่งนี้ทุกคน
โอ้ บ่บ่ง่ายเลย
อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อน อืม อืม
งัดนี่ บ่ได้
ตัวกันไหล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออ เออ
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงข้าวสองจาน นี่ต้องให้เป็นพิเศษเลย ไข่ดาวด้วยอ่ะ
ไข่ดาวอ่ะสู้สู้เพื่อไข่ดาว
ไปไป
โอ้ย โต๊ะมันต้องได้ฝังดินน่ะ
สามคนเลยเนี่ยแรงกว่าเดียวนะ
นี
โต๊ะมั่นจ๋าไม่ธรรมดามันน่าจะง่ายนะพี่ว่า
โอ้ยแต่กระเป๋าไอ้
ไปอีก
เด็ก
อีก
ไกลละไกลละ
เดี๋ยวพอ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 เดี๋ยวพี่จับนี่ก่อน
เอาเถอะได้จากบ่
จะได้ตั้งค่า เออดูดิ
ฮะเอาที่จับข้างนี้เลยดิ
จับฉากลองจับฉาก
เอาไปเลยดิ ได้จากแล้ว
เนี่ยเราเราล้อตามนี่มัน
โอ้
เนาะ
เบิ่งแล้วก็ทรงยากอยู่พี่น้องเนาะอ่ะโอเคซะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อก็ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอมกขอบใจ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะทางสร้างเพิ่นก็ ยังงานแรกเนาะพี่น้องเนาะก็มาลุ้นนำกันว่างานต่อไปสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้เด้อเนาะแล้วก็ขอบใจ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เด้อสำหรับคลิปนี้ลาก่อนพี่น้องสบายดี